กลเมื่อกี้ทางทีมผู้จัดก็กระซิบมาว่ามิวเดี๋ยวเราต้องถอดเสื้อนิดหน่อยนะอย่าลืมเฟิร์มๆด้วยอะไรตอนนี้ก็ถอดได้เลยนะอะไรนะครับจริงไครับป่าไปตากแดดเฉยๆเป็นคนผิวแทนง่ายครับมีหลายๆอย่างที่ต้องฝึกทั้งมีการเป่าคลุยมีไปเรียนร้องเพลงครับผมแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีขี่ควายด้วยก็จะมีความเสียวๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าเหมือน ควายที่ได้รับบทในเรื่องเนี่ยตัวใหญ่มากทุกคนน่าจะแบบตัวเท่านี้เนี่ยใช่คือเหมือนแบบในกลางมูนเลยคือคือเป็นเป็นน้องควายประกวดครับผมสีสวยมากๆต้องรอดูในเรื่องต้องมีครับผมตอนนี้ก็ภาวนาอย่างหนึ่งว่าทีมคอสตูมอ่ะอยากให้ผมใส่เสื้อสีแดงครับเดี๋ยวอจะโดนขิดเสียเสียเหมือนกันก็เมื่อกี้ ทางทีมผู้จัดก็กระซิบมาว่ามิวเดี๋ยวเราต้องถอดเสื้อนิดหน่อยนะอย่าลืมเฟิร์มๆด้วยอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ก็ฟิดจริงตอนนี้ก็ถอดได้เลยนะเราดูในเรื่องเราดูในเรื่องครับผมอุ้ยซูมแล้วเลยเหรอครับต้องยอมรับว่ากดดันครับผมเพราะว่าแต่ละเวอร์ชั่นก็คือดีมากๆเลย แล้วก็ทำให้ในในเวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีการต้องบอกว่าเนื้อเรื่องมีความคล้ายๆ้าเดิมแต่ว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีต่างๆที่มันเปลี่ยนไปรวมๆทั้งวิธีการนําเสนอเรื่องก็จะมีความเปลี่ยนไปจากเดิมก็รู้สึกว่าเออก็กดดันแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอได้อ่านบทแล้วสนุกสนุกมากแล้วก็แคสแต่และคนที่แคสมาก,ก็คือรู้สึกว่า ตัวงคาแรคเตอร์มากๆเลยก็น่าจะสนุกมากๆในกองครับมีการส่งแชทส่งไลายนี่ไหมครับเวอร์ชันมือถือมีมีมีแน่นอนมีนะก็จะเป็นยุคปัจจุบันเลยครับแบบมีมีไลน์มีแชทกันมีโทรหากันอะไรใช้คอลอะไรวิดีโอคอลก็มีเหมือนกันให้ลืมภาพเก่าเปิดใจรับเวอร์ชันใหม่ใช่บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้ได้ลองเปิดใจรับรับเวอร์ชั่นใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ว่าความแบบ ความเส้นรักต่างๆที่ค้าวกับทองกวาต้องเจออุปสรรคต่างๆท,ๆที่ที่ต้องเจอเนี่ยยังมีความดราม่าอยู่เยอะแยะมากมายแน่นอนความที<อ>่ว่าเป็นบทระดับตำนานแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่คนที่อาจจะลืมภาพเดิมไม่ได้นะคะมันจะต้องมีการเก็บเทปไปแล้วเรามีความคิดเกี่ยวกับการรับมือตรงนี้ไหมคะพอเรื่อง คือคือเรื่องการเปรียบเทียบเนี่ยต้องบอกว่าก็ก็ห้าไม่ได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าเราก็ทําเต็มที่ที่สุดในในฐานะของนักแสดงครับผมเพราะว่าด้วยบทต่างๆด้วยวิธีการกำกับภาพต่างๆเนี่ยเป็น<ม>ก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของทางทีมเนอะส่วนเราก็จะสามารถแบบจัดการได้ในในส่วนเรื่องการแสดงก็บอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนทั้งผมน้องชาลอตแล้วก็น,นักแสดงทุกๆคนเลยครับอใช่ขนาดไหนสำหรับทีม ผมบอกว่าคือฟังเพลงลูกทุ่งเฉยๆครับแต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสร้องแบบร้องจริงจังเลยอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้มาร้องเพลงลูกทุ่งด้วยเนี่ยตื่นเต้นมากที่สุดในเรื่องแล้วร้องเพลงลูกทุ่งอันดับ2คือขี่ควายซ้ำลูกคอหรือยังครับลูกคอเอออ่าชว์รร <c oughs> สี่ชั้นเี่นี่สี่ชั้นยังไงอะ <c oughs> สี่ชั้นไหมก็มีต้องไปเรียนเพิ่มหรือว่าต้องไปเรียนเพิ่มครับต้องไปเรียนเพิ่มแน่นอนครับผมแล้วก็มีการปรึกษาทาง คุูแล้วก็นักร้องหลายๆคนต้องบอกว่าคือทีมนักแสดงเนี่ยก็มีหลายๆคนที่ร้องเพลงยุทธทูแบบเชี่ยวชาญมากๆก็ปรึกษากันกันว่าต้องร้องอะไรยังไงดีครับอย่างเพลงก็คงใช้เพลงเดิมอยู่นะคะหรือว่าจะมีจะมีเป็นเพลงเดิมด้วยแล้วก็มีทั้งเพลงเดิมที่ถูกเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยด้วย<ม>ก็ต้องบอกว่าพอ<ๆ>พอ,พอ,พ,อพอได้มีโอกาสฟังแล้วว่าเจ๋งมากๆเลยครับ<ม>รู้<ม>สึกว่า<ๆ>บางบางเพลงมีท่อนแร a ด้วยจริงจริง ต้องรอดูต้องรอดูสิแต่ฟังเราเข้ามากมากเลยใช่พร้อมที่จะเป็นพี่ขาวแล้วพร้อมครับผมปุ๊บเป็นพี่ขาวแล้วเนี่ยไปทําแทนมาเรียบร้อยแล้วอะไรนะครับป่าไปตากแดดช่วยๆเป็คนผิวแทนง่ายครับไปตากแดด้เลยครับก็เลยกลับมาไทยนี่แหละถ่ายงงถ่ายงานอะไรอย่างนี้ข้างนอกเอาดอแก็แป๊บนึงก็ผิวแทนแล้วครับอย่างนี้ช่วงนี้เราจะต้องบอกว่าอยู่ไายมากขึ้นไหมครับาะว่า ก็ต้องใช้คำว่าผุดไห่เยอะมากขึ้นเลยเราบินบ่อยไงไม่ก็ปกติที่ที่ที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาบินบ่อยก็ส่วนเรื่องแฟชั่นด้วยครับที่ต้องแบบไปมิลานไปปารีสอะไรเนียครับผมแล้วก็มีมีไปเที่ยวนิดหน่อยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ่ายละครถ่ายซีรีส์แล้วครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเนี่ยปีนี้เราบอยหลายเรื่องเหมือนกันก็จะต้องแบบทำคาแรคเตอร์ต่างๆแล้วก็ทำการบ้านเรื่องบทต่างๆนะครับตอนนี้ก็เวิร์กช็อปอยู่3เรื่อง คือว่าเรารับแต่เรื่องเราก็เลยเหมือนว่าไปเจอแฟนๆกันมาก่อนในงานมีหลายนัดใช่ใช่ครับผมตอนนี้ก็พยายามแบบหาอีเวนท์ที่จะสามารถเจอแฟนๆได้เพราะว่าส่วนใหญ่คิวเนี่ยต้องล็อกไปให้ทางละครกับซีรีส์ส่วนใหญ่ครับแล้วก็แต่ตอนนี้ก็ยังมีพวกแฟนมีตติ้งอยู่เดี๋ยวตอนต้นเดือนสิงหาก็เดี๋ยวจะต้องไปไปญี่ปุ่นครับไปโอซาก้าไปแฟนมีตติ้งแล้วก็กลับมาก็เริ่มเปิดกล้องเลยแล้วแฟนๆไม่ได้หายนะไม่ได้เห็น ใช่ได้เห็นหน้าตลอดแน่นอนครับผมก็พยายามจะมาอัปเดตทางโซเชียลถ้าถ้าสมมติว่าช่วงไหนไม่ได้เจอกันทางอีเวนต์อะไรครับหรือว่าบางทีก็ไลฟ์ว่างพูดคุยกับแฟนๆว่าเป็นยังไงอะไรยังไงคิดถึงไหมอะไรอย่างไงครับไอพี่บอกว่าก่อนหน้านี้เหมือนเรามีปัญหากับเรื่องเสียงนะครับตอนน,อน,น,อน,นี้มันกลับมาลลองงเเพได้้ต็มที่แวโอ้ก็ก็ดีดีขึ้นเยอะแล้วครับช่วงช่วงนั้นผมไม่แน่ใจว่าเหมือนคือเรื่องเสียงอ่ะมันเป็นหลอดลมอักเสบ แล้วก็ทําให้อาจจะต้องหยุดใช้เสียงอยู่ช่วงระยะหนึ่งอะไรเงี้ยแต่แต่ด้วยความที่เราทํางานที่ต้องพูดมันมันก็เลยแบบเหมือนใช้เวลานานในการหายหน่อยครับก็เป็นเดือนเหมือนกันนะกวา่วากว่าจะหายช่วงนี้ก็รู้สึกว่ากลับมาเรียนร้องเพลงได้แล้วครับกังวลไหมคะตอนนั้นว่าเราจม่งจะส่งผลกับอบชีพของเราด้วนยะอูกังวลเพราะว่าตอนช่วงที่เป็นโควิดครั้งแรกต้องยอมรับเลยว่าพอกลับมาแล้วเสียงไม่เหมือนเดิมเหมือนปกติร้องเพลงได้เป็นชั่วโมงเลยพอเป็นโควิดกลับมาแล้วอ่ะเหมือน ถ้าสมมติใช้เสียงเยอะจะเริ่มไอแล้วครับคือแบบร้องเพลงไปด้วยแล้วไอไปด้วยเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออก็ค่อนข้างกังวลเรื่องเสียงตอนนี้ครับแต่ตอนนี้กลัวว่ามันจะเลื้อยลังกไหมคะเพราะยังปวดแบบมันเลือยลังก์อยู่นะครว่าใช่อันนี้นี่ก็ค่อนข้างกลัวครับเพราะว่าเหมือนมันลองโควิดก็เป็นเป็นเยอะในหลายๆคนส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นเหมือนกันเพราะว่าเสียงไม่เหมือนเดิม ก็เลยต้องค่อนข้างเซฟเสี่ยงเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยด้วยความที่เวลาเราไปเวิร์กช็อปการแสดงหรือว่าเผลอแสดงอะไรพวกนี้วันนี้ก็เผลอเผลอตะโกนไปโดยไม่โดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะอินอยู่อะไรเงี้ยก็บางทีก็เจ็บคอง่ายเหมือนกันจะสั่งตัวเองหรอเขาแนะนำอะไรดาอะไรสิ่งพิเศษหรือว่าต้องก็ต้องไปต้องต้องคอยรีเช็คครับผมแล้วก็พยายามไม่ให้ไม่ให้คอแบบเหมือนดีไฮเดรตไม่ให้คอแห้งบ่อยๆพยายามจิบน้ําอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เหมือน ถ้างดได้ก็งดพวกตะโกนตะเบงอะไรพวกนี้ครับจะได้ไม่ต้องใช้เส้นเสียงเยอะได้ในเรื่องนี้ได้แน่นอนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์กลับมากีเปอร์เซ็นต์เหรครับคือถ้าเราหักลบจากโควิดไปแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะลดลงมาตอนนั้นแล้วแหละแต่ว่าถ้าถ้าปัจจุบันเรื่องจากเราลงอักเสบครับคิดว่าหายหายอุ้ยครับคิดว่าหายเต็มรอยแล้วครับโอ้ยแน่นอนพร้อม <laughs> <laughs> อันนี้สืออึกหรือเปล่าอันนี้สืออึกหรือเปล่าเดี <laughs> <laughs> <ห>๋ยวไว้เจอกันนะครับ <laughs>